อันนี้เป็นของเล่นของผมนะของเล่นที่ น่าจะคลาสสิกที่สุดในโลกแล้วนะครับ เด็กรุ่นผมหรือแม้กระทั่งรุ่นนี้ก็ต้องรู้จักนะรูบิกนะครับผมเก็บไว้ตั้งหลายอันเลยนะครับ ในที่นี้มีใครเล่นรูบิกเป็นบ้างครับ อ๋อดีมากครับอ๋อเล่นเป็นเล่นเป็นงั้นผมไม่เลือกนะครับผมจะเลือกคนที่เล่นเอาคนที่เล่นรูบิกไม่เป็นดีกว่าคุณพี่ครับเอาลูกไหนดี
เอา
อ่าหนึ่งสองสามสี่แล้วก็แถวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาลูกที่สามแถวที่สี่
ลูกที่ สามแถวที่สี่อันนี้นะครับ ถือไว้ครับ สี่นาทีครับเอาลูกไหนดี
ลูกที่สองแถวที่สอง
ลูกที่สองแถวที่สองลูกนี้นะ เอาลูกนี้ออกไป ถือไว้ครับ สีไหนอันไหนดีครับ
อ่าลูกที่สองแถวที่สาม
ลูกที่สองแถวที่สามอันนี้นะ อันนี้นะครับ ลูกที่สองแถวที่สาม เอาคุณพี่ครับลูกไหนดีครับ
สุดท้ายเลยครับล่างสุดครับ
ล่างสุด ล่างสุดขวามืออันนี้หรือนี้ อันนี้นะครับสุดท้าย ลูกนี้ หนึ่งสองสามสี่อ่ะอีกสักคนหนึ่งขอเป็น แถวหลังละกัน ลูกไหนดีครับ
เอาลูกหนึ่งแถวหนึ่งนะครับ
ลูกที่หนึ่งอ่ะบนอันนี้สุด อันนี้ อ่ะพอแล้วมั้งครับเอาสักสี่ห้าคนนะครับทีนี้ ทุกคนเล่นรูบิกไม่เป็นนะแต่บิดเป็นใช่ไหม เอ่อ ผมจะให้เวลาแต่ละคนเนี่ยนะครับ บิดรูบิกยังไงก็ได้นะครับนะครับ สักสามสิบวินาที ผมจะเปิดเพลงให้ฟัง ถ้าเพลงขึ้น ก็บิด พอเพลงจบก็ให้หยุด โอเคนะครับ เริ่มครับ อ่าหยุดครับ พอแล้วเราน่าจะบิดกันพอแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า โอ้โหเกือบเกือบเลยเนี่ย <laughs> เกือบแล้วเนี่ย เริ่มจากทางนี้ก่อนก็ได้ คุณจะจะเอาลูกอันนี้ไปเสียไว้อันไหนครับ
อ่าแถวตรงกลางค่ะ
อันไหนดี
อ่ะได้ค่ะตรงกลางแล้ว
นี่นะอ่านะครับผมเอาลูกเสียเข้าไปในนี้ ต่อมา ลูกนี้ครับ ลูกนี้เสียบอันไหนดีครับเหลือสี่อัน
ล่างสุดขวา
ล่างสุดขวาสุด อันนี้เสียบเข้าไปในนี้ ลูกลูกนี้ลูกนี้ ลูกนี้เสียบอันไหนดีครับ
แถวที่สองนะครับ
แถวที่สอง อันนี้ นะครับ โอเคลูก ยังยังบิดไม่เลิกนะครับมันมันหมดเวลาแล้วครับ ลูกนี้อันไหนดีครับ
เอ่อบนสุดครับ
บนสุด แบบนี้ สำหรับลูกนี้ อันไหนดีครับอ้าวไม่ต้องเหลือแล้วมันเหลืออันเดียวแล้วนะครับโอเค โอ้ยอดเยี่ยมครับทุกคนครับ เราได้ร่วมกันสร้างงานศิลปะขึ้นมา ถ่ายรูปกันหน่อยไหม งานศิลปะที่ทุกคนสร้างร่วมกันขึ้นมาหลังจากการฟังเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่ง รูปนั้นก็คือ